สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะฮะก็ในสำหรับวันนี้นะฮะช่างหนึ่งก็จะมาพูดคุยในส่วนตัว งานของ MacBook Pro นะฮะ A1502 นะครับผมตัวนี้จะเป็นปี 2015 นะครับผมนี่นะครับ ก็ลูกค้ามาในการที่แบตเตอรี่เสื่อมนะครับผมนี่แบตเตอรี่ตัวเก่าของลูกค้านะครับผม นี่นะครับค่อนข้างที่จะบวมนะครับผม ก็แจ้งเตือน ให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะผมสถานะ นะครับผม ก็จะเป็นตัวปกตินะครับผมยังไม่เคยชาร์จนะครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะผมก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้าน Smile IT Service ได้นะผมทางร้านเองนะฮะก็จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะครับผมก็ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าในช่องทางของ Facebook แฟนเพจนะครับผมหรือว่าในช่องทางของ YouTube นะครับก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักไลน์ทักเฟซมาตอบมาถามได้ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอและสดหน้านะผมสวัสดีครับ